ผู้ฟังผู้ฟังลำครับผม เจอกันเย็นๆบาดีละ แซงได้นะ
ได้
จะไลฟ์สดขี้เกียจพูด
ไปวัดเลย อะไรไปวัดเห็นวัดสุขันเลย
อืม นี่ครับพระอาทิตย์ตกดินครับ งามๆครับบรรยากาศ บ้านลูกสาวละ นี่ครับ องค์อิงเพชรบ้านแพง นี่ลานกลางเต็นท์ครับ เดี๋ยวกลางเต็นท์พระอาทิตย์ตกดินครับ ยังมาแรง พื้นที่กว้างขวางครับ
จอดจนได้
เรียบร้อย
เรียบร้อย โน่น
แท็กซี่อะ
แท็กซี่แกกับรถเก๋งอ่ะสองคัน
จอดทำไมไม่เข้าเนี่ย
ไปแล้วบ่ เอาของมาให้
นี่ครับบรรยากาศ หน้าบ้าน เจ็บใจอ่ะเอาไม่ให้ใครไม่รู้
อืมยังใส่
ผมมีครับลมพัดเย็นดีครับ ไปครับบ้านนีลาครับ
นึกว่ารถกลับ
บรรยากาศสุดยอดอากาศกำลังเย็นครับ
ถ่ายกันเองก็พอเนาะ
ถ้าอีกข้างเออเนี่ย
เอ้ยถ่ายบางนี่ล่ะบ่ต้องไปถ่ายไสหรอก ถ่ายบรรยากาศนี่ล่ะ
ไปกันเอง
ถ้าเองเนี่ย นี่ครับอาเพิ่ง
โอ้ยคนเบิ่งเขาตกใจแล้วมึงนึงนั่นน่ะ
มา มาจะใส่ก่อนเนี่ย
ฮะ
มาจะใส่ก่อน อามาจะใส่
บอกว่าถามว่ามาจากไส มาจากโม่งแล้วอ่ะสนะนะเอ
<laughs>
อ
มาจากมา
มามาจากศรีสะเกษคือกัน
โอ้สีเกียรติกัน
อ่า
เพชรบันแพง
อยู่นี่นี่นี่ ฮู้จักตำบลปราสาทบ่
อืม
นั่นล่ะตำบลปราสาทมีปราสาทเดี๋ยวสิวันที่สองอาจจะไปไล่สดให้เบิ่งอยู่
ว้ายจะไปจะไป
ปราสาท
โอ้ไม่ได้ไป
ปราสาทสามองค์อ่ะเอาก็ผมก็บ้านผมก็อยู่ห่างจากนั้นสองกิโล
โอ้ สบายเลยบัดนี้
เออ
อยู่ไอ้เงี้ยก็
ตำบลปราสาทเด้
รถออกรถออกรถออกสองคันรถ
อืม
บ่แม่นน้ำ
ออกสองคัน
บ่แม่นอำเภอปราสาทเด้ตำบลปราสาท
ตำบลปราสาท
เอออำเภอห้วยทับทัน
อำเภอปราสาท อำเภอปราสาทอยู่สุรินทร์
เอออันนั้นอำเภอปราสาทยศรินทร์
ผมก็เล่นมาฝั่งห้วยทับทันนะเมื่อกี้
นี่ก็อำเภอห้วยทับทันตำบลปราสาทเดี๋ยวสิไปไล่ปราสาทให้เบิ่งว่าปราสาทงามบ่
ครับ อาจจะไปวัดแล้วครับไปวัดแล้ว
โอ้ยปราสาทอะไผเห็นล่ะสิตกใจ
แม่นแม่นแม่น
เอองามงามเดี๋ยว
ไหนเบิ่งได้ไหมเบิ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งประมาณ
มึงมีเวลาจะไปดอกงานหลายคน
วันที่สองนี่แหละ
บ่จะงานนี่ก็
แท็กซี่กลับเด้อแท็กซี่
เออ
สิหาเก็บเงินนั่นล่ะ
โทรกลับ
แมน
แท็กซี่ครับแบบมาส่งสิ
มาส่งมาส่ง
โอ้
เปิดไฟบ้างแล้ว
เปิดไว้ว่างแล้วขึ้นน้ำบ่
ไป
โบกโบกไหม
โบกไปวัดแน่
บุกไปวันเนี้ย
เออ
เอ้ย
นี่ครับตรงข้างหน้าครับ
รถผมก็อยู่นู่นน่ะ
ออกได้อยู่ออกได้อยู่รถออกรถละ
ฟ้ากระโปรงดำนั่นน่ะ
อ๋อเขาจอดเขาจอดรับ
เอาต่อไม่ได้เหรอ
ต่อบ่ได้ครับนี่คือคันนี้นี่นี่คันนี้มานี่นี่นี่ นี่ต่อบ่ได้ครับ ต่อผมก็แลนแอป แล่นไป
อ๋อเลนแอมเลน วิ่งไปดำเอา
อ่า
โอ้บรรยากาศยังดีครับ อาร์ตครับผม
เนี่ยประมาณนี้แหละครับเนี่ยแดงสี่ละรุ่นเดียวกันเลยเนี่ย
ลมโชย
รถแห่ลงหมดนี่ผมว่าเอิ้น
มือนี่ฮอรถแห่อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง
ลงใส่ลง เพิ่นว่าครับเพิ่นเที่ยว
เนี่ยอยู่ตรงนี้
เอาหมองเก็บหมองนี่บ่
เก็บมองเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เอานี่ตัวเดียวกันแต่งงานมาบ่
เนี่ย แม่ครับ
ก็คนก็สิคนสิอยู่นี่เบิ่งน้ำ
เพราะว่าจะเก็บหมองเนี่ยมื้ออื่นเช้า เออ
อ่าเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้ล่ะเอารถแห่
ไทยไหมไทยสัมภาษณ์ผู้สาว
พูนอยู่ฟังพูดหันตู้เขาพี่
อ่ารถแห่ประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วก็ เอฟ ซี มามาจาก ไสน้อ มาจากสายบุญ
ก็ดนๆก็ถ่ายบรรยากาศน้อยๆนึงนั่นแหละนี่ละ
มันบ่มีเน็ตก็มีเน็ตคนสิถ่ายได้อยู่เดี๋ยวนี้
ถ่ายประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็มันบอกคึกคักครึ่งนึงแล้วเด้อเพราะเริ่มไปวัดแล้ว
ไล่ไปวัดเบิดแล้ว
อ่าไล่ไปวัดแล้ว
เนี่ย
โบกรถไล่ไปวัดแล้วเหลือเนี่ยเนี่ยขนาดมาตั้งแต่เที่ยงว่าท่าน เห็นนี่ล่ะตอนอาบน้ำว่าท่าน ได้ไปถ่ายรูปนั่งเลย
เว้ยอย่าว่าเห็นใจ
ช่วงเวลาอาบน้ำช่วงนึงนั่นน่ะช่วงนั้นล่ะ ช่วงเวลาเขาห้องน้ำอาบน้ำนะออกมาพอดีก็เลยบ่ได้ถ่าย
เออ ว่าให้สุดเนี่ย
โอ้ยบอกบ่จบเนาะคนก็เข้าใจผิดเองแหละ โอ้ยก็เลย
ทั่วโลกเจ้าอีกแล้ว
คลิปนี้ผมจะไปตัดออกเด้อน่ะ
ทั่วโลกเจ้าอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยผมจะไปตัดทิ้ม
ตัดออกหรือตัดลง
ตัดออกเด้อ
<laughs>
แต่ลง
ตัดออกหรือตัดลง
โอ้ยผมเป็นยังหรอกครับพี่น้องว่าอธิบายให้ฟังและก็จบ
ตัดลง ตัดลงกับทั่วเอาลงแล้ว
ก็คือช่วงที่ไปเข้าห้องน้ำทีหลังก็เข้าห้องน้ำพอดีนะ เออนั่นก็ไปเห็นไปเห็นช่วงนั้น
แมนช่วงที่จะเข้า
อ่าพวกนี้เวลา
เมื่อจะห่วงงามใช่พี่น้อง
เอาเราก็ได้เลยบ่ได้ถ่ายรูปไปเวลาเวลาถ่ายกับถ่ายตอนช่วงนั้น
เพื่อนผม เพื่อนผม พ่อเปลี่ยนไป
กินกินน้ำโค้กไว้จักขวด กินน้ำโค้กไว้จักขวดแล้วนะ
พ่อเปลี่ยนไป
ประมาณนี้ครับ กินน้ำโค้กไป
รถออกรถออก
ถ่ายคลิปเนาะเขาถ่ายคลิปเนาะ
มาทำหน้าที่นะรถออก
รถออกแล้วรถออกแล้ว
โบกรถน้ำถ่ายคลิปน้ำล่ะ
เดี๋ยวรถจอดนี่ได้จะไป
อ๋อมอนั่นไล่สดอยู่นั่น
เออไล่สด
มอนั่นไล่สดอยู่เห็นอยู่
ยาวแล้วครับยาวเลย
มีคนมาบุกซอยแล้วเนี่ย จราจรเนี่ยยืนมาบุกซอย
พวกนี้เอฟซีตัวจริงเลย
เข้ากับยืนเบิ่งก่อน
อืม
ไหนมีคนกับซอยซอยมือนี่แหละคือคนหลาย
มื่นแล้วมาอยู่ดอกเฮา
นะ
มาอยู่จะเศร้าดอกหมื่น
เป็นอย่าง
คนหลาย บ่โอ้บ่แม่น
อ๋อบ่ได้ไปอยู่บ่ได้เศร้า
เออซอย
โอ้ยนึกว่ามันนึกว่าบ่ได้อยู่นี่อ้าวว่าจบ
บ่
เออ
นี่
เออ ได้ยินว่าข่อยสิเศร้า
เออนึกว่าข่อยสิเศร้า เศร้าไปไสน้อ
บ่เศร้าบ่เศร้า
เบิ่งกันน่ะนี่ข่อยก็ยังเสียงแหบแล้วเบิ่งกันน่ะคันไปเว้ามื้ออื่นนำเฮ็ดจังไดอ่ะ ปาดเดี๋ยว
เศร้าบ่ได้ออกออกจากนี้ไป
คนในคลิปก็บอกว่าบักฮานั้นก็เสียงเสียงดังสิว่าซั่นนะนี่
ไปแม่นั่นดิอีลาวมาแล้ว
มันมันเป็นจังซี่ครับพี่น้องเว้ากันหลายๆเลยเนอะม่วน
ไปแม่อีลาวมาแล้ว อีลาวมาแล้ว
ม่วนไปนำกันครับพี่น้อง
เนี่ยอีลาวมาแล้วไปแม่
โอ้บ่มีหยัง
ม่วนไปนำกัน
มันยังเฮ้อใช่อยู่หั่นเนี่ย อืม
บอกไปแล้วก็บ่มีหยังหลายเด้อครับคลิปนี้เป็นม่วนๆ
มันบอกสิฟ้าวทายไปใส่ประมาณนั้น
เบิดเท่านั้น
นำกันไป
อืม
จังไดก็คอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผม
ยังเจอกันก็พอกันแท่งบ่ได้ เศร้าแน่ ถ่าย
อืม
เอฟซีหลงทาง
หลายแล้ว
Channel อ่าบ้านเปิดไฟแล้วครับพี่น้องเออนี่ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เอาเจ้าขึ้นแล้วเร็ว
จบไว้เด้อเนาะ
เอา แปดนาทีพอ
<laughs>
ข่อยบ่ได้ลงกับเขาได้ข่อยลงสองคลิปเอง
คือบ่แข่งครับ
ข่อยมาอยู่ตั้งเขามาตั้งแต่เที่ยงแล้วลงสองคลิป
ครับบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกดินครับ กลางเต็นท์ เฮ้ยบอกนะลงแล้วลงแล้ว ครับไปฟรีกันมาทยอยมาเรื่อยๆครับ ที่ทยอยมาแล้ว
แบ่งสิบห้าบาท ตรงไหน เอาแบ่งสิบห้าบาทไปให้ลาก่อน
แม่งยังแม่งโอ้หายากดิ
สิบห้าบาท
เว้ยลงมาลูกพี่ นี่ครับทีวีซี่ทยอยทยอยเข้าวัดแล้วครับ ทยอยเข้าวัดแล้วไปถ่าจองที่ บรรยากาศครับโอ้ย นี่รถพอชิตะ นี่ อืม อ๋อทำไมตรงนั้นเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ